มันใหญ่มันยาว มันดก เคยเห็นดอก มันเก็บพริกรุ่น 3 นี่กำลังเห็นนี่แหละ เก็บมาจนว่าอายุ 60 แล้ว
เอา 60 แล้วบ่ปีนี้
60 แล้ว รับผู้สูงอายุได้ 2 ปีแล้วค่ะ เก็บพริกมาบ่เคยเห็นเก็บรุ่น 3 จักเทื่อนี่กำลังมาเก็บนี่
นี่เป็นคนเก็บพริกมืออาชีพนะครับ อาชีพเก็บพริกโดยเฉพาะเลย เก็บตั้งแต่ตอนอายุกี่ปีครับ
โอ้ย เก็บตั้งอายุเท่าไหร่วะ ไปเฮ็ดจนอีแดง อีแดงมันปลูก โอ้ย มันเก็บจนรุ่น
ตั้งแต่หัวดำจนหัวหงอกเนาะ
หัวหงอกเลย
นี่ยายแปะอายุ 62 ปีครับ
เก็บจนว่าเขาส่งลูกเขาจะได้เป็นเจ้าเป็นนายพุ่นหมดเลยแหละ จะมันจักปีแล้วแหละ จำบ่ได้
ครับ
จนว่าอีฟ้ามันจนว่ามันจบแล้ว
ที่เคยเก็บมามีเคยเก็บรุ่น 3 ไหมครับเนี่ย
บ่ บ่ บ่ค่ะ บ่เคยเก็บดอกค่ะ มีแต่รุ่น 2 ฟันทิ้งหมด มีรุ่น 3 นี่มันยังได้เก็บอยู่นี่ เคยเห็นดอก
ความสูงท่วมหัวครับ พริกรุ่น 3 ครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคในเรื่องของการทำยังไงให้พริกได้เก็บถึงรุ่น 3 นะครับ นี่ทีมงานของเรานะครับ อาหารมายิ้มให้กล้องหน่อยครับ
เอ้ย เก็บไปกิน
มาเลยป้า จิกุ้มจะยิ้ม จิกุ้มจะเว้าอยู่นี่ก็เลยบ่ได้
นี่บรรยากาศการเก็บพริกครับรุ่น 3 นะครับ พริกมาตรฐานส่งออกครับ เราทำแบบมาตรฐานอินทรีย์นะครับ มีตลาดที่เป็นประกันราคาตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้พาทีมงานมาเก็บพริกรุ่น 3 นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคในการทำปลูกพริกยังไงให้ได้ถึงรุ่น 3 นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้พี่น้องได้รับทราบอีกทีทีหลังนะครับ นี่นะครับ